โมโคเซ่ poly hydroxy acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ เอ เอช เอ อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคือง รับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโคเซ่ ดอท คอม
อีกหนึ่งท่าน
อ๋อ
ห้าหมื่นบาทเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อันนี้ก็คือทุกอย่างก็คือไม่ทราบจริงๆครับ เพราะว่าเราก็ทำหน้าที่ตามที่พี่ป้อน พี่ป้อนก็โทรมาให้ผมแบบเออมาเล่นเรื่องนี้ครับ
เดี๋ยวเราจะมีอาหารจาก
ก็ทำหน้าที่ตามที่ผู้ใหญ่มอบหมายให้ครับ
โรงแรมดุสิตนะคะ เพื่อที่จะเลี้ยงทุกคนด้วยเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ
ไม่มีเลยครับ ก็คือผมรู้เรื่องตอนประมาณ
ทานข้าวด้วยกันก่อนนะคะ
ก่อนสามวันนะครับ พอสามวันปุ๊บเนี่ย
สื่อมวลชนทุกท่าน
ก็คือผมก็เลยเริ่มถ่ายจริงเลยพอรู้เรื่องปุ๊บสามวันก็คือถ่ายจริงเลย
สัมภาษณ์ไปฟังไปด้วยนะ ว่าเป็นชื่อของคุณหรือเปล่านะคะ
เราทราบมาก่อนไหมคะว่าเป็นโตโน่เล่น
จากสำนักข่าวไอ
ทราบมาก่อน
ทราบครับทราบ
เอ็นเอ็นคุณยะค่ะ
เพราะตอนแรกที่ผู้ใหญ่โทรมาเนี่ยผมยังคิดว่าผมมาก็คือว่าได้มาเล่นบทอื่นที่ผู้ใหญ่เขียนเพิ่มให้อะไรเงี้ยครับ
ยะจากไอเอ็นเอ็น
คือเข้าใจแบบนั้นด้วยซ้ำ
ไหนอะ
ครับ จริงๆไม่ไม่ได้ซีเรียสนะครับ เพราะว่าคือผมไม่ผมคิดว่าแบบก็คือทำตามที่ผู้ใหญ่มอบหมายให้อะครับ
ไม่รอไปให้ โอเคงั้นเดี๋ยวเสร็จแล้ว
พอเรารู้ว่าเป็นพอเรารู้ว่าแบบเหมือนเรามาเสียบแทนพี่โตโน่เรามีได้เคลียร์กับพี่โตโน่หรือกลัวพี่โตโน่
มาหานี่นะแล้วเดี๋ยวให้คุณออนมอบให้นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ
แบบเข้าใจผิดเรา
คุยกับโตโน่ไหม
อ๋อครับตอนนี้ยังไม่เจอเลยครับ ยังไม่เจอพี่โตโน่เลยครับ แต่ว่า ก็ส่วนใหญ่บางทีก็เจอกันตามงาน เจอกันที่ฟิตเนสก็แซวก็มีผมหวัดดีพี่โตโน่อยู่ตลอดอยู่แล้วครับ เพราะเคารพพี่โตโน่เหมือนเหมือนพี่ชาย
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติและก็สื่อมวลชนทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะที่วันนี้มาให้เกียรติมา
แล้วเราไม่มีขอเหตุผลจากทางผู้ใหญ่เหรอคะว่าทำไมถึงได้เปลี่ยนมาเป็นเรา
เพราะตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเริ่มถ่ายเนี่ยก็ยังไม่ได้ผู้ใหญ่ก็ยังไม่พูดอะไรไม่ได้บอกอะไรครับ
ร่วมในงาน The Master First Anniversary นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าอย่าเพิ่งหนีกลับไปไหนก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเรา
ก็คือบอกแค่ว่าให้เราตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง
กลัว
ครับ
จะมีอาหารจากโรงแรมดุสิตนะคะเพื่อที่จะมา
โดนกระแสเปรียบเทียบไหมคะเรากับโตโน่
ผมว่าอาจจะไม่ครับ เพราะว่าผมกับพี่โตโน่ก็คนละ character กันอยู่แล้วครับ
ท่านนะคะได้มารับประทานอาหาร
ก็ไม่ไม่ได้กลัวว่าจะมีกระแสเปรียบเทียบอะไร
ร่วมกันอีกด้วยค่ะแล้วก่อนกลับบ้านก็
กลัว
ครับ
อย่าลืมรับของที่ระลึกจาก The Master
พี่โตโน่จะเคืองเราไหมคะ
ผมว่าพี่โตโน่ไม่ไม่เคืองอยู่แล้วครับเพราะว่า
ไปด้วยนะคะก็ถือว่าเป็น ของขวัญนะคะที่ทุกคนกรุณาให้เกียรติมาร่วมงาน
ว่าเจอเพราะว่าถ้าเจอกันก็เราเราเราก็คุยกันปกติอยู่แล้วครับเพราะผมนับถือพี่โตโน่เหมือนพี่ชายคนหนึ่งอยู่แล้ว
First Anniversary ของ The Master นั่นเองค่ะวันนี้หน้าที่ของไดอาน่าหมดลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะคะพบกันใหม่ในโอกาส
ส่วนมาเล่น กดดันไหมคะ
จริงได้มารับเล่นถามว่ากดดันไหมจริงๆ
หน้านะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาที่ที่คุณที่เข้ามาแล้วจะสามารถเสริมความมั่นใจให้คุณได้อย่าลืมมาที่
จริงๆผมต้องต้องทำการบ้านเยอะมากกว่าครับจริงๆก็มีความกดดันนิดนึงเพราะว่าตรงที่ว่า
The Master ค่ะลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
อ่าเราเรามารับเลือกได้ได้รับเลือกเล่นได้ละครเรื่องเนี้ยครับเพราะว่าเราเตรียมตัวน้อยมาก แต่ว่าตอนเนี้ยก็คือทุกอย่างก็ราบรื่นไปไปร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่า ก็มีทั้งผู้ใหญ่มีทั้งผู้กำกับมีทั้ง acting coach คอยประกบเราตลอดครับก็ทำให้เราเข้าใจตัวละครมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราแบบทำงานได้แบบเต็มที่ครับตอนนี้
ถ้ามีโอกาสอยากแบบคุยกับพี่โตโน่ไหมคะเรื่องบท
เพราะล่าสุดผมก็ไปไปดูไปดูไปดูละครของพี่เขามาสนุกมากตลกมากที่วันอาทิตย์ที่เขาดีเจกับเดอะสตาร์ครับก็ก็ไปไปให้กำลังใจพี่เขาก็ไปดู
อ่า แต่ไม่ได้คุยกันเรื่อง
แต่ยังไม่ได้เจอกันครับเพราะว่าพอดีเสร็จเสร็จปุ๊บผมก็ต้องรีบกลับก็ต้องรีบกลับอะไรเงี้ยครับเพราะวันนั้นก็เราก็ถ่ายไปถ่ายละครมาด้วยแล้วก็พอเสร็จเสร็จงานปุ๊บเราก็ต้องรีบกลับเพราะว่าอีกวันหนึ่งเราก็ต้องไปธุระเรื่องงานต่อ
เป็นเพราะว่าเรากำลังจะขึ้นแท่นเป็นลูกรักของผู้ใหญ่หรือเปล่าคะ
อันนี้คือไม่ไม่ไม่ทราบเลยครับว่าเป็นลูกรักหรืออะไรครับเพราะว่าเราผมว่าเราทำทำหน้าที่ของเราเต็มที่อะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็ทำหน้าที่ที่ผู้ใหญ่มอบหมายให้เราเต็มที่ที่ดีที่สุดแล้วก็ทำแบบ ไม่ว่าผู้ใหญ่จะมอบหมายอะไรเราก็ทำได้เต็มที่ครับ คิดแค่นั้นเอง
แสดงว่าก็ไม่ได้กดดันอะไรใช่ไหมคะ
ครับ ก็ไม่ได้กดดันครับ ก็คือว่าตอนนี้ก็แค่เพราะว่าเพราะว่าผมว่าผู้ใหญ่เอ่อ อยู่ข้างแบบเหมือนกับว่าคอยที่จะแบบโอเคเรื่อง character ให้กับเราคอยที่จะเรื่องทำ character เรื่องอะไรให้เราอย่างเงี้ยครับมันก็เลยไม่มีความกดดัน
บางข่าวก็บอกว่าเป็นเพราะผู้ใหญ่เตรียมจะปั้นเราขึ้นแทนเพราะว่าโตโน่พักหลังมีข่าวกับสาวๆอืม
เยอะเกิน
อ๋ออันนี้ผมไม่ไม่ทราบเลยครับเรื่องนี้ ครับแต่ว่า
กลัวมันกลัวมันจะทับทับลายพี่โตโน่ไหมคะ
อ่าละครเรื่องนี้เหรอครับหรือว่า
character เรากับพี่โต
อ๋อผมว่าไม่ไม่ทับกันอยู่แล้วครับเพราะว่าผมกับพี่โตโน่ก็คนละ character กันเลย ผมว่าเพราะว่า ถ้าถ้าพี่โตโน่เล่นก็คือก็คงเป็นอีก character หนึ่งแล้วผมเล่นก็คือคงเป็นอีกคาอีกอีก character หนึ่งเนี่ยครับก็คงไม่เหมือนกัน
กลัวกลัวกระแสแฟนคลับโตโน่เขาจะ anti เราไหมคะ
ผมว่าไม่ผมว่าไม่ไม่ไม่นะครับไม่ก็ก็ไม่ได้กลัวเรื่องนี้ด้วยครับเพราะว่าก็คิดว่าเราเราทำหน้าที่ตามที่ผู้ใหญ่มอบหมายให้เราทำแล้วก็แล้วก็เราไม่ได้ไม่ได้แบบ ตามข่าวหรือว่าจะอะไรมากครับเพราะตอนนี้ก็อยู่กับตามกองอยู่กับ ตามตึกตามอะไรโรงแรมอะไรเงี้ยครับ
โอเค
โอเคค่ะ
อะไรอ่ะ
ไนกี้
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว